Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมีหนึ่ง rare item ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเป็นรถที่มีน้อยในเมืองไทย
ครับ ใช่ฮะ
มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ครับผม
ประวัติก็ไม่ธรรมดา
อ่า
รถก็ไม่ธรรมดา
ใช่
นะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า BMW นะครับตัวนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า อี แปดเจ็ด
เจ็ดใช่ครับ
นะครับ หนึ่งหนึ่งหก ไอ
อ่า
ซีรีส์หนึ่ง
ครับผม
โอ้โหงงละสิมันมีโฉมอย่างนี้ด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิฮะซีรีส์หนึ่ง
ต้องบอกว่าสวยมากเธอไม่เหมือนใครอ่ะ
ใช่ครับผม
ตาเธอหวาน
ใช่ฮะ
นะครับและประวัติที่ดีนั่นก็คือประวัติคันนี้เป็นอดีตรถนำเข้าของท่านทูตประจำสถานทูตญี่ปุ่น
โอ้โหขนลุก
ประวัติดีไหม
สุดยอด
และวิ่งน้อยนะครับคุณผู้ชมครับวิ่งน้อยไม่พอนะครับรถคันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประวัติที่ออกจากโรงงานเนี่ยจะออกมาตอนปี
อ่า
สองพันแปด
ครับ
นำเข้ามาจดทะเบียนที่ในเมืองไทยเนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด
ครับผม
มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้น้องอุ้มกับพี่เบนซ์เนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบชมรอบคันตอนนี้นะครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมเจ้า rare item นะฮะซีรีส์ one คันนี้กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่ข้างหน้า
ครับผม ครับผมนี่เลยโลโก้ BMW ก่อนเลยสภาพสวยงามนะครับผม
ครับ
สิ่งที่ชอบมากเลยนี่คือจมูกดำนะนี่แล้วก็ไม่มีซี่หักฟันหลอด้วย
อ่า อ่าครับผม
สภาพสวยงามเลยครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็อยากให้ดู part กันชนหน้าเขานะเป็นแบบของ
อ่า
M ทรงแบบ เอ็ม หนึ่ง อะนะซีรีส์หนึ่ง
ครับผม
M ที่ว่าเป็นตัว generation เอ็ม หนึ่ง อะ
ใช่ฮะ
ผมว่ามันดูสปอร์ตมากนะ
ครับผม
สวยมากแล้วก็นี่ไฟหน้าเลย เลนส์สภาพสวยๆ ใสๆนะครับ ไฟวงแหวนนี่เห็นไหมติดครบสภาพสวยงามเลย
อ่าคือเดี๋ยวจริงๆนะถ้าเรามองกันเหมือนเผินนะคุณผู้ชมนะคือจริงๆตัวนี้มัน
ครับ
มันหน้ามันจะคล้ายๆตัว rare item อีกหนึ่งตัวนะน้อง
ใช่
อ่าพี่พี่เว้นพี่เว้นหลบไหน
อุ้มนะ อ่ะจะให้ดูนะ
ทรงจะคล้าย
ทรงมันจะคล้ายๆตัว
มองเฉียงไงมองเฉียงเฉียงเงี้ยนะ
rare item อ่าใช่นะครับคือต้องบอกเลยว่าตัวนั้นก็คือ
แซด สาม คูเป้นะผู้ชมลอง
ใช่
search ภาพตามดูได้เลยผมว่าทรงมันคล้ายกันเลยนะ
ใช่ครับผม
มันได้อารมณ์แบบสปอร์ตมาก
ไอตัวนั้นก็บอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หาไม่ได้
ยากมันหายากเพราะแซด
หายากมากนะฮะ
สาม ตัวมันจะเปิดประทุนเป็นหลักแต่คันนั้นเป็นคูเป้นะทรงก็เนี่ยคล้ายๆอย่างนี้เลย
อ่า ครับผม ครับผมอ่ะ
อ่านี่ครับก็ล้อแม็ก BMW นะครับผม
ครับ
อ่ายางสภาพสวยๆนี่ดอกยางลึกๆเลย
ครับผมตัวถังสีเขาเรียกว่าสีอะไรวะ บอล
เทาเทาเทานกพิราบแล้วกัน
เทาเทาเทานกพิราบอ่ะโอเคตัวถังบางแน่นอนการันตีนะฮะคุณดูนี่สันคุณดูคุณดูคุณดูดิโอ้โหคุณดูคุณดู
นี่บางเลย คมกริบ
โคตรกริปมากคุณดูนะฮะตัวถังบางเดิมจริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่
เหมาะนะฮะเกี่ยวเออก็คือเหมาะสมแล้วนะฮะว่าเป็นรถทูตนะฮะนำเข้านะตัวถังสวยแบบนี้คุณดู
ใช่ครับ
โอ้โหมีตรงไหนไม่บางบ้าง
ใช่นี่คมสันตัวถังสวยงามเลยครับผม
ใช่ครับผมอ่า
แล้วก็คันนี้จะมาฟิล์มแบบมืดๆนะยิ่งดูมาดขรึมเข้าไปเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับผม
อ่านี่ล้อหลังก็ล้อ บี เอ็ม นะครับดอกยางลึกๆใช้งานได้อีกนานเช่นกัน
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างครับคุณผู้ชม
ครับผมนี่ก็เริ่มที่เลนไฟหน้าเลยนะครับผมสภาพสวยใสนะแล้วก็ไฟวงแหวนนี่เห็นไหมติดครบคู่เลยสภาพสวยงามนะครับแล้วก็นี่อยากให้ดู
ครับผม
part เขานะสภาพแบบซูมันดูสปอร์ตมาก
เฮ้ยบอกคุณผู้ชมด้วยใครซื้อคันนี้มีของแถมเนี่ยเอาเอา
เอาตัวนี้ไปด้วย
คือ
อ่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วคันนี้เป็นเขาแบบว่ามันเป็น part หน้าแต่งท้ายแต่งมาเรียบร้อยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ ครับผมนี่ก็ล้อแม็ก บี เอ็ม ฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกปียางไปก็คืออันนี้ได้ยางเป็นปียี่สิบด้วยนะนี่นะ
ครับ
ปียี่สิบทั้งสี่เส้นเลยนะแล้วเป็นยางจากดันลอปด้วยนะ
ครับผม
หนึบๆเกาะๆเลย
และคือผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วที่ผมบอกว่ามันอีกหนึ่ง rare item เพราะอะไรหนึ่งนะฮะในเมืองไทยมีน้อยมาก Series One นะน้อยมากๆนะเพราะฉะนั้นนะการที่คุณหารถแบบนี้โอ้โหคือรถสภาพคือมันไม่ต้องหานอกจากคันนี้เอาตรงๆนะเพราะสภาพมันดีนะมันสวยมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบว่าอาจจะไม่ชอบผมบอกเลยผมชอบมากนะซื้อ
ครับ มาก น้อยมาก ใช่ ใช่ครับ
อีสี่สิบหก
<laughs>
ผมไหมอะถ้าซื้อ อี สี่สิบหก ผมที่ผมใช้เองนะผมยังเอาคันนี้เลยนะคุณผู้ชม
เอาอย่างนั้นเลยทีเดียว
ผมอยากจะเป็นหนึ่ง rare นะอ่ะโอเคดูตัวถังกันต่อนิดนึงอ่ะขออนุญาตนะพี่ก๊อฟนิดนึงนะบอกตรงเลยมีตำหนิเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยนะไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมนะตรงไหนมีตำหนิเราก็จะบอกนะตัวถังฝั่งนี้ก็เดิมบางเช่นกันนะฮะ
ใช่ครับ นี่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ครับ ใช่แล้วก็อยากให้ดูอันนี้ก่อนอีกอย่างหนึ่งนะนี่ ปึ๊บกด นี่ไง ลงครบทั้งสี่บานเลย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูขาขึ้น นี่ขึ้นครบครบทั้งสี่บาน
ผมว่าทรงมันน่ารักนะเป็นรถเป็นรถห้าประตูนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
อ๋อไง เฟี้ยวนะ ใช่ แล้วก็นี่ล้อหลังมีจาก BMW นะครับแล้วก็ยางเป็นดันลอปปียี่สิบเช่นกัน
ครับผม มาถึงด้านบ้านท้ายคุณดูสิโอ้โหแม่เจ้ามันช่างงามงามอะไรเช่นนี้คุณดูนะฮะอ่ะ
งามมาก ใช่ครับผมก็อ่ะเริ่มไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับผมสภาพสวยใสไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
โลโก้ BMW ตรงนี้ไม่ใช่โลโก้ธรรมดาเพราะมันคือมือเปิดด้วยนี่กึ๊ด
โอ้โห
นี่อย่างนี้
เป็นไงอ่ะ
อ๋อแบบโฟกก๊อฟเลยนี่หว่า
อ่ะเดี๋ยว
ใช่ฮะเหมือนโฟกอฟเลยนะ
นี่เห็นไหม นี่
เอ๊ะหรือโฟกอฟเขาเหมือนนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ว่ากันไปแล้วก็นี่ไฟท้ายฝั่งขวาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผม
อ่ะ ครับผมอยาก
แล้วคือ part หลังเนี่ยผมชอบมากนะมันดูแบบ
อ่ะพัดแต่ง
หูดูสปอร์ตมากเนี่ยดูฟิเซอร์ diffuser หลังนี้สภาพแบบสวยงามเลยนะ
คือคุณดูดิ แล้วท่อดูดิ
แล้วก็ท่อบอกว่าออกจริงนะ
อ่า
คือออกจริงเนี่ยสี่รูเลยโหสมบูรณ์มากอ่ะ
โอ้โหชุดแต่งของเขานี่สวยงามมากๆจริงๆนะต่อมานะขอดูห้องเก็บสัมภาระกันหน่อยดีกว่า
ใช่ อ่ะเมื่อกี้ผมเปิดที่โลโก้ไปแล้วนะ
ครับผม
อันนี้ขอเปิดที่รีโมท อ่ะเห็นไหมรีโมทก็ใช้ได้นะเปิดตรงโลโก้นี้ก็ใช้ได้นะครับผม
อ่า ครับผม
อ่ะดูข้างใน
อู้เป็นไงคืออย่างนี้ต้องบอกว่าจริงๆห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าดูอย่างนี้ไม่ได้ใหญ่นะฮะแต่จริงๆแล้วมันสามารถพับเบาะออกไปได้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับ พับได้อ่ะเดี๋ยวพับให้ชม
เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะคุณผู้ชม
นี่นะพับง่ายๆแค่นี้เลย
คุณดู แค่นี้ผมบอกได้เลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วพรมของเขาทุกอย่างคุณเห็นไหมเป็นของเดิมๆออกมาจากโรงงานวันแรกยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลยนะฮะ
ครับผมแล้วก็อยากให้ดูข้างล่างนี่นะแบตเตอรี่เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่พวกเครื่องมืออยู่ในนี้
โหและท้ายนี่ใสๆเลยนะ
นี่อยู่ในนี้นะใช่
ท้ายสวยใสมากๆนะถ้าพลาดแล้วจะเสียใจนะฮะ
แล้วก็นี่ยังไม่พอพี่ก๊อฟดูตรงนี้หน่อย นี่ชุดปฐมพยาบาลก็อยู่นี่นะครับผมตัวสัญญาณเอ้ยเขาเรียกสามเหลี่ยมฉุกเฉิน
ครับผม
ก็ยังอยู่ตรงนี้นะ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นหกร้อยซีซีแบบสี่สูบนะ
ครับผม
หกร้อยเหรอ
หกร้อยเองเหรอฮะ
หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
โอ้
ขอโทษขอโทษครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีสี่สูบ
กูนึกว่ามึงขับมิล่า
โอเคมาเป็นพันหกร้อยซีซีสี่สูบ
ครับ ก็ ใช่ ครับผม
อ่าครับผม
ก็นี่ดูเลยสภาพห้องเครื่องแห้งๆเลยครับผม
คือผมจะต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ขับโคตรมันเลยนะฮะคุณผู้ชมนะห้องเครื่องสวยแล้วคุณได้อะไรคุณดู
ใช่ครับ นี่เลยนี่ชิ้นนี้
ผมการันตีเลยว่ามันคือของแท้ไม่ใช่ของจีนที่มีขายทุกวันนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วคุณลองดูห้องเครื่องสวยๆงามตัวถังเดิมของเขาทุกจุดดิสวยงามขนาดไหนฮะแล้วนี่ผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าคันนี้นะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนๆกันไปเลยนะคุณผู้ชมรับประกันเลยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่ครับ สวยมาก ครับ ครับ ใช่แล้วขับมันแน่นอนด้วย อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้สำหรับคันนี้เลยนะครับผมนี่ดูกระจกหน้าก่อนเลยเห็นไหมยังเป็นกระจกโรงงานอยู่เลยนะครับผมของ BMW มาเลย แล้วด้านข้างหน้าซ้ายนี่นะครับ BMW หลังซ้ายบานใหญ่ BMW หลังซ้ายบานเล็กนี่ BMW เช่นกันนะครับ นี่ดูบานหลัง นี่ฝาท้ายนะครับผมก็ BMW นะ หลังขวาบานเล็ก นี่เลย หลังขวาบานใหญ่ นี่ บานคนขับ ครบๆครับผมกระจกลงเดิมโรงงาน
มาถึงภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งทางซ้ายครับ
ครับ ก็นี่นะครับแผงประตูนี้นะเป็นนุ่มๆนะครับผมสภาพสวยงามเลย แล้วก็นี่มือเปิดตรงนี้สภาพสวยนะครับ trim ตรงนี้เป็นแบบคล้ายๆแบบลายคาร์บอนเงินนะ
ครับ
บอกเลยว่าดูสปอร์ตมาก ปุ่มไม่มีลอกนะครับ แผงตรงข้างประตูนี้ที่เท้าแขนสวยนะครับ เป็นนุ่มๆเลย แล้วก็ช่องลำโพงใหญ่ตรงนี้สภาพสวยงามนะครับลำโพงเล็กตรงกระจกเสา A ก็สวยๆนะครับ
ครับผม
อ่ากระจกไฟฟ้านะครับ ลง ลื่นๆเลย ขึ้น ลื่นๆเช่นกันนะครับ
ต่อมานะคุณผู้ชมครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าไปทางซ้ายฮะ
ครับ
ขวาครับ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับ อ่ะ มาถึงภายในกันบ้างนะฮะกับรถที่เป็น
ครับ
rare item แบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ภายในของเขาเนี่ยเป็นโทนสีดำนะเพิ่มความสปอร์ตนะคุณลองดูเบาะดิโคตรสปอร์ตมากเลยนะอ่ะผมให้ดูหนังก่อนดีกว่า
ใช่ ครับ
หนังทุกอย่างนะสวยงามนะฮะคุณผู้ชมนะไม่มีแตกไม่มีขาดสักจุดนะฮะคุณผู้ชมได้ทุกอย่างไม่มีร่นนะฮะปีกอย่างที่เราบอกนะเป็นทรงสปอร์ตนะฮะยังคงแน่นแข็งแรงอยู่นะ
ครับ ใช่ครับ
ทั้งเบาะนั่งและก็พนักพิงฮะคุณผู้ชมมาต่อมา
อ่ะ ขอเริ่มที่ระบบไฟฟ้ากันเลยนะครับผมนี่เดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง กระดกเบาะขึ้น ลง พนักพิงนะครับผม ขึ้น ลง เซตรถมันสปอร์ตอย่างนี้มันยังไม่หมดแค่นั้นผู้ชมดูปีกนี้นะ
อ่ามันมีอะไรฮะ
ดูปีกนี้นะ
อ่า
นี่ เห็นไหมมันจะหุบเข้าเห็นไหม
อ่าเห็นแล้ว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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ให้พี่ก๊อฟดูนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจับไว้นะ
บีบให้มันกระชับตัวได้นะ
อ่ะนี่ผมเอาออกเห็นไหม
อ่าคุณดูดิ
อ่า นี่
คือสามารถบีบให้มันกระชับตัวได้นะ
ใช่เนี่ยเอาเข้าให้ดูอีกทีชัดๆเลยนี่อ่ะนี่
อย่างกับรถแข่งเลยเว้ย
โอ้โหบอกเลยว่าขับได้อารมณ์แบบ bucket seat มากยังไม่พอนี่มีนี่อีกนี่รองน่องยืดออกได้
อ่ายืดน่อง ครับผม
บอกเลยว่าครบมาก
อ่ะโอเค
ปิดการขาย
เฮ้ยเร็วไป
ต่อมานะฮะจะให้ดูก็คือคอนโซลหน้าของเขากันบ้างนะคุณผู้ชมนะซึ่งเป็นคอนโซลเดิมๆของเขานะคุณผู้ชมนะฮะคุณดูนะคอนโซลนะทุกอย่างสวยงามนะฮะนี่แล้วก็ตรงกลางของเขานี่เขาเรียกว่าจออะไรนะลุงอุ้ม
ครับ ครับ
ไฮได
อ่า
เป็น iDrive แบบเป็นระบบ Android ครับผม
Android นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็เป็น iDrive จากโรงงานนะรถคันนี้มี
อ่ะ
iDrive อยู่แล้ว
อ่าคุณดูนะฮะไอไดทุกอย่างนะคมกริบเลยนะฮะสวยงามมากๆเลยนะคุณผู้
ใช่ นี่เดี๋ยว
เอา
ชมนะ
ผมเปิด
ลองปรับดิ
ผมเปิดหน้านี้ให้ดู อันนี้คือหน้าที่มันเป็น Android ใช่ไหมดูนะ
อ่า
มันก็จะเป็น
สีสันเขาคมมากอ่ะ
เห็นไหมมันก็จะเป็นหน้าเมนูพวกนี้
คุณดูดิ อ่า
อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยน ปุ๊บ ปุ๊บเนี้ยมันจะกลับไปเป็นหน้า iDrive ที่เป็นของ
อ่า
BMW เขา
อ่าของบี
เอาง่ายๆอ่ะอยากยกตัวอย่างแอร์พี่เบนซ์เปิดสวิตช์
เอ็ม
on ให้หน่อย
ครับผม
ให้หน้าจอแอร์มันทำงาน
ผมออนแล้วฮะ
on สุดให้หน้าแอร์ทำงานเลย อ่ะดูนี่นะ
อ่า
ผมจะปรับมาที่ฟังก์ชันของแอร์นะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อันนี้ พี่กอบดูช่องนี้นะ ดูนี้นะทันทีที่ผมหมุนไฟจะติดขึ้นมา อ่า เห็นไหมมัน
อ่า
sync กันผมปิดกลับมันดับ
หมุนจากตรงนี้
อ่า
หมุนจากนี้นี่หมุนอยู่นี้
เอามือออกตีบ้าคนไม่เห็นเออ
อ่า นี่
ใช่
แล้วอ่าดูให้อ่ะแล้วเอาลงเป่าเท้า เป่าเท้าดับอยู่นะ แล้วก็หน้าจอนี้ไม่มีนะ ผมหมุนปุ๊บ เห็นไหมต่อเท้าตรงนี้ก็ติดตามขึ้นมาด้วย
เออ
พอผมปิดมันก็ดับเห็นไหมคือมันซิงค์กันแบบสมบูรณ์มาก
ปรับปรับให้เหมือนเดิมด้วย
เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้วอ่ะปิดหน่อยปิดหน่อยเดี๋ยวลงเข้ากล่อง
คือต้องบอกว่าระบบทุกอย่างของเขาเนี่ยสมบูรณ์และยังใช้งานได้จริงนะฮะอ่ะผู้ชมนะฮะลองมาดูนะฮะตรงช่องแอร์นะของเดิมโรงงานสวยงามนะฮะทิมทุกอย่างสวยงามนะฮะมีตำหนิเล็กน้อยนะฮะมีรอยเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่น่าเกลียดนะครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ
control แอร์ของเดิมนะฮะวิทยุซีดีทุกอย่างเป็นของเดิมฮะคอนโซลกลางครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมแล้วสามารถ
ใช่
shift ได้ด้วยนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะทุกอย่างยังคงสวยงามครับมีเก๊ะเล็กๆให้หนึ่งเก๊ะครับผมเปิดได้หนึ่งชั้นครับแล้วก็ยกที่พักเท้าแขนขึ้นได้อีกหนึ่งชั้นนะครับผม
ใช่ ครับ แล้วก็ไหนๆอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
มีอย่างหนึ่งที่แบบ บี เอ็ม คันอื่นผมไม่เคยเห็นนะผมเพิ่งเห็นในคันนี้
อ่า อ่า
ดูตรงหัวพี่เบนด้านขวาตรงที่เป็นมือจับเราอ่ะ
ครับ เนี่ย
นั่นน่ะเป็นกล่องใส่แว่นนะ
เอ้ยเออ
เห็นป่ะ โอ้เท่อะเท่มาก
เออ เฟี้ยว
นะเฟียวแล้วก็นี่นะครับอยากให้ผู้ชมดูนะพรมก็มีมาให้สองชุดนะอันนี้อันเดิมเป็นกระดุมอย่างนี้นะแล้วก็ของเดิมเขาที่เป็นพรมผ้า
ครับผม
ก็ยังอยู่นะครับแล้วรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ต้องมีนี่อ่า
ครับผมจุดเลยไหม
เฮ้ยอย่าเลยก็ยังอยู่นะเป็นตัวภูไฟเขานะแล้วก็เนี่ยดูสติ๊กเกอร์ข้างรถเห็นปะเนี่ยเป็นญี่ปุ่นมาเลยเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นรถทูตนำเข้าโดยญี่ปุ่นนะ
ใช่ฮะ
นี่ นะนี่โลโก้เอ้ยคำของญี่ปุ่นเขา ครบมากบอกเลย
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ก็เริ่มแผงข้างนะครับลายหนังนี่ตรงสวยงามนะครับเป็นบุนุ่มๆนิ่มๆนะแล้วก็ตรงนี้มือเปิดสีเทาสวยงามนะครับทีมสีเงินตรงนี้สภาพสวยงามปุ่มตรงนี้ไม่มีร่องนะครับปุ่มครบๆชัดๆเลยนะครับแผงประตูตรงนี้ไม่มีแตกหักนะครับช่องลำโพงสองช่องสมบูรณ์ครับ ดูกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้น อ่าลงอีกทีนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมไปทางขวา ไปทางซ้าย ขึ้น ลง แล้วก็คันนี้มันพับได้ด้วยก็สมบูรณ์ครับ
มาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะฝั่งคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับผมอยากจะให้ดูนะฮะความเดิมความสมบูรณ์ของเขานะฮะคุณผู้ชมนะฮะเบาะนั่งด้านล่างนะครับยังทรงสวยอยู่นะฮะหนังทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีนะคุณผู้ชมได้เลยไม่มีร่นนะ
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคุณผู้ชมตรงนี้นะ
โหเล็กน้อยมาก
ผมบอกก่อนนะไม่น่าเกลียดเลยนะไม่ได้น่าเกลียดเลยนะฮะขึ้นลงตรงนี้จริงๆก็จะต้องเป็นทุกคันอยู่แล้วใช่ครับผม
ใช่ครับ ต้องมีสีกันบ้าง
ถามว่าให้เก็บให้ไหม เก็บให้ได้
อ่า ครับ
ครับ
เก็บให้ได้ไม่กี่บาทแต่คุณผู้ชมออกเอง
ครับ อ่าครับผม
ครับผม
เออเพราะว่าเราเปิดราคารถคันนี้ผมบอกเลยเป็น
ใช่
rare item แต่เปิดถูกมาก
ถูก ใช่ครับผมแต่ผมบอกเลยนะมันน่าไม่น่าเกลียดนะ
ใช่ ใช่ครับ
คือครูอยากจะให้ดูว่าทรงทุกอย่างเนี่ยปีกเปิดของเขานี่ยังแข็งและยังสมบูรณ์อยู่เลยนะทุกอย่างนะอ่าต่อมาระบบไฟฟ้าฮะ
ใช่เนี่ยฮะสมบูรณ์เลยครับ อ่าครับผมเริ่มจากเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง กระดกขึ้นนะครับ ลง แล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น ลง แล้วก็คนนั่งข้างมีคนขับมันก็ต้องมีเหมือนกัน นี่เห็นไหมพองออกมาพองออกพองออกนะ
โอ้โหบวมบวมบวม
เนี่ยดูตรงมือผมนี้ก็ได้นะเห็นไหมพองออกมาผมเก็บกลับเข้า ฟรีนะใช้งานได้สมบูรณ์เช่นกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่มีเหมือนกันเลยก็คือรองน่อง
อ่า
เนี่ยสมบูรณ์เลยครับ
ต่อมานะฮะมาถึงพวงมาลัย Alcantara กันบ้างดีกว่านะฮะมาพร้อมด้ายสามสีเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมคันนี้นะฮะสวยมากนะฮะคือ
ครับ ใช่
Alcantara เนี่ยผมต้องบอกว่าก็คือผ่านการใช้งานนะฮะแต่ว่าหนังของเขาไม่ได้แตกหรือไม่ได้ขาดอะไรนะฮะคุณผู้ชมนะก็จะอาจจะมีสีเสือที่แบบว่าซีดๆไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะไม่น่าเกลียดนะซึ่งถ้าเป็นผมผมก็จะไม่ทำอะไรเลยนะเพราะมันเย็บด้ายสามสีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่แค่นี้มันก็ดูสปอร์ตมากแล้ว
ใช่ครับผมอ่ะพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะแต่ปุ่มทุกอย่างนี่ยังสวยใสอยู่เลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมไม่มีลอกเลยนะฮะต่อมามาถึงด้านไมล์กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมไมล์สวยๆใสๆแบบนี้อย่างที่บอกกันตั้งแต่เริ่มแล้วนะฮะว่าคันนี้วิ่งน้อยมากเพียง
ครับ ใช่ครับ
เก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะ
โหน้อยมากเลยนะ
ร้านเราขายทำไมท้ายๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์แล้วดูนะพี่ก๊อฟดูนี่นี่นี่ service ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเพิ่งจะวิ่งไปแค่ร้อยกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ
โอ้โห ใช้ได้อีกนานเลยครับ
คุณถ่ายอีกทีคือ หนึ่งแสนห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลก็คือขับไปอีกหมื่นโลอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ service มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะใช่ครับคุณผู้ชมพี่ก๊อฟข้างบนผมนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมไฟทุกอย่างอยากจะลองนะฮะนี่ไฟติดหมดนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่างครบนะฮะ
ประหยัดไปอีกหลายบาทเลยนะครับ ครับ ครับ
มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาเลยฮะ
ครับผมก็นี่นะครับลายหนังสภาพสวยงามนะเป็นบุนุ่มสมบูรณ์นะครับทิมสีเงินตรงนี้เปิดมือเปิดสวยงามตรงทิมมือตรงนี้สวยงาม ตรงนี้บุนุ่มสวยงามแล้วก็ปุ่มไม่ลอกนะครับผมช่องลำโพงไม่เอ้ยช่องแผงประตูไม่มีแตกหักนะครับอ่าดูกระจกไฟฟ้านะครับ
สวยๆเลย
ลง เออ อ่ามีผู้ชมบอกให้พูดต่อไปนะอ่าขึ้นสมบูรณ์นะครับ
มาถึงด้านซ้ายมือผมกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับแผงประตูต้องบอกเลยนะฮะว่าพลาสติกทุกอย่างตรงนี้นะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแตกเลยนะฮะ
ครับ
ทิมทุกอย่างโอ้โหสวยกริบเลยนะฮะมือเปิดทุกอย่างหนังทุกอย่าง perfect มากๆนะฮะคุณผู้ชมต่อมาระบบไฟฟ้าครับ
ครับ
นี่เป็นไง ลงอย่างลื่นนะคุณผู้ชมนี่ขึ้นก็อย่างไวนะคุณผู้ชมโอ้โหทุกอย่างใช้งานได้นะฮะทุกระดับประทับใจจริงๆนะ
ครับ
ต่อมานะฮะมาดู
นี่นี่เว้นเว้นเว้นบนไฟไฟสวยข้างบนเนี่ย
มาดูบนหัวผมกันบ้างนะคุณผู้ชม
<laughs> แวะก่อนแวะก่อน
แวะก่อนนะพี่ก็บอกให้แวะก่อนนะฮะคือสวยงามมากนะ
แล้วมัน control ได้ปกตินะนี่คือผมกดจากข้างหน้าเห็นปะเนี่ย control จากด้านหน้าใช้งานได้ปกตินะ
ใช่ ปิดให้พี่หน่อยสิอ่า โอ้โหเป็นไฟสีเขาเรียกว่าสีขาวนะนวลๆสวยๆนะฮะอ่าต่อมาด้านหลังนะคุณผู้ชมครับผมด้านหลังก็เช่นกันนะฮะเริ่มจากพรมก่อนพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ นี่ก็มีสองชิ้นเช่นกันนะเป็นพรมกระดุมแล้วก็เป็นพรมผ้าของโรงงาน
อ่า ก็คือเรียกได้ว่าพรมเนี่ยทุกอย่างมันสองชิ้นครบรอบคันนะฮะทั้งทั้งสี่จุดนะฮะคุณผู้ชมอ่ะมาถึงเบาะกันบ้างนะคุณผู้ชมผมการันตีเลยว่าเบาะหลังสวยนะคุณดูโอ้โหสวยกิ๊บนะได้นะไม่ล่นเลยนะหนังไม่มีขาดเบาะหลังนั่งเนี่ยแน่นตูดมากๆเลยนะฮะเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะอ่ะพนักพิงทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะฮะคุณผู้ชมเหลืออย่างเดียวก็คือเป็นลองขับ
ใช่ครับ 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 อ่าใช่เลย
นะ
ดูเลยครับพี่เบน
อ้าวคาด belt ด้วยครับ belt เตือนเนี่ยเห็นไหม
เบลด้วยครับ
belt เตือนเนี่ยโอ้โหนี่จะโชว์ว่าระบบยังใช้ได้อยู่
เราใช่ใช่ใช่ผมโชว์เฉย
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยเนี่ย
เออผมโชว์
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ผมโชว์ให้ดูมันใช้ได้อยู่
ตอนนี้พวกเราก็นั่งกันอยู่ในเจ้าซีรีส์วันหนึ่งหนึ่งหก ไอ นะครับ
อ่ะ
E อะไรนะอุ้ม
อี แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
E แปดเจ็ด ให้คุณผู้ชมได้ดู feel เขาสปอร์ตและรถคันนี้ใครขับนะผมบอกเลยดูข้างนอกมันไม่เหมือนใคร หรูหราดูคุณหนูมาก
อืมใช่ครับ
ดูสิ
สวยงามหยด
ใช
สวยไหม
ย้อยม่าก
นี่ จอเขา โอ้โห
นี่เดี๋ยวเปิดเปิดเพลงให้ฟังเลยนี่
อ่า
นี่เปิดที่พวงมาลัยฟังก์ชันนี่
เห็นไหม
นี่
อ๋อเครื่องเสียงเสียงดีด้วยนะ
เฮ้ย
โอ้โหโคตรตึ๊บเลยอ่ะโคตรตึ๊บเลย
ตึบมาก
มีซับด้วยว่ะ
รีลงไปเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ่า
เฮ้ย
ตึ๊บมากนะฮะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะภายในเธอ
นี่นะ หน้าจอก็สวยงามนะครับ
ดูสิโอ้โห
นี่พวงมาลัยสวยๆเลย
ผมอยากได้เลยคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนซื้อโฟล์กกอล์ฟผมไปนะผมซื้อคันนี้เลย
หรือซื้อ อี สี่หก ผมนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้โหเอากันใหญ่เอากันใหญ่
อยากได้อ่ะอยากได้จริงๆมันหาไม่ได้แล้วอ่ะสภาพอย่างนี้ด้วยแล้วประวัติรถแบบนี้ด้วยนะ
ใช่
รถตัวรถเองก็หายากแล้วหาเลขไมล์น้อยกับประวัติอีกโอ้โห
แล้วต้องนำเน้นย้ำนะว่าคันนี้ไม่ใช่รถจดประกอบนะ
อ่า
ใช้สิทธิ์นำเข้าทางทางการทูตนะมันก็จะนำ
สามสิบสอง
ใช่มันนำเข้าได้แบบทั้งคันมาเลยไม่ใช่รถจดประกอบนะ
โอ้โหเฟี้ยวอ่ะจัดหน่อยดิ
เยอะมากอ่ะเดี๋ยวขอนลงอ่ะที่เก้านะครับ
โอ้ยเป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไงเสียงเล้าอ่ะเป็นยังไง
เสียงโคตรเล้าเลย เออเออ
มันเป็นยังไงเอ้ย
เบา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 
อ่ะเดี๋ยวขอต่อที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ะนี่ผลักปุ๊บจะขึ้นเป็นตัว
อ่า
S
อ่า
อ่าตบเกียร์ลงอ่าสามนะเดี๋ยวอีกดึงอีกสักหน่อยแล้วกันสองเดี๋ยวนะรอบกวาดนะ
อ่า
ปื๊ด สาม สี่ ห้า
โห
หกมีหก speed นะใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยครับผม
เหมาะอ่ะมันเหมาะกับผมมากเลย เป็นพ่อบ้านแอบซิ่งไปหาเด็ก
เฮ้ย ไม่ดีมั้ง
ได้เลยนะเนี่ยจริงนะ
ได้เลย
แล้วก็อันนี้หน้าจอที่แจ้งว่าเป็น Android นะอันนี้เราเปิดหน้าที่เป็น
อ่า
Music ของเขาใช่ไหมผู้ชมอยากเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ก็กดอ่ารูป Home แอปพลิเคชันตรงนี้ ก็ทุกอย่างที่ Android มี
อ่า
ผู้ชมก็ลงเพิ่มได้เลยเนี่ยอย่าง YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็กดเข้าได้เลยแต่อันนี้เราไม่ได้ sync อะไรไว้นะครับ ก็เนี่ยใช้งานได้ปกติเลย หรือถ้าผู้ชมอยากจะเป็นค่าเดิมที่มันเป็นระบบ iDrive ของรถ
อ่า
คุณผู้ชมเข้าที่ไม่ My บี เอ็ม
อ่า
เห็นไหมมันก็จะเป็นหน้าจอของ บี เอ็ม ขึ้นมาที่
หรือไม่ก็จะใช้บังคับจากตรงนี้ก็ได้
ใช่ที่ผมที่ผมกดให้ดูแล้วว่าแบบพวกฟังก์ชันอะไรของ บี เอ็ม ตรงนี้ก็ใช้งานได้หมดเห็นปะมันก็จะใช้ได้เหมือนเดิมโดยที่เราผมหมุนจอยตรงนี้
อ่า
นะก็ใช้งานได้ปกติ นะ
และต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเนื่องจากรถเป็นตัวนอก
สวยงาม ครับ
นะครับ สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นใหม่หนึ่งอย่าง
ใช่
อุ่นตูดนะครับอุ่นตูดนี่ไง
นี่นี่ นี่อุ่นมากก็สามเมตรสามเมตรอุ่นมากก็สามเมตรน้อยลงสองเมตรหนึ่งเมตรหรือปิดไปเลย
เบาะอุ่นนะ อ่านะครับ ครบนะครับคุณผู้ชมโอ้โหแต่เมืองไทยคงไม่ได้ใช้หรอก
โอ้โหอย่าใช้เลย
<coughs> เก็บไว้เป็นออปชั่น
ใช่ครับ
นะครับ ผมบอกเลยนะราคาที่ผมจะเปิดให้กับคุณผู้ชมว้าวแน่นอน
ใช่
ต้องซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันผมบอกเลยช้าอดมันไม่อยู่รอคุณแน่นอน
ไม่ทันแน่เลยเนี่ย
เพราะว่ารถมันหายากประวัติก็หายากเลขไมล์น้อยแบบนี้อีก
ใช่
ขับดีแบบนี้อีกช่วงลงช่วงล่างเนี่ยผมบอกเลยแน่นปากเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขับแบบขับมันมากอ่ะโอ้ยพี่เบนซ์
อ่า
ซีนะ
เราหวดวันวายกันหน่อยไหม
โอ้โหนี่
เฮ้ย
คันเดิมคันเดิม
วี เอฟ อาร์สี่ร้อย
คันเดิม
พี่เขาวิ่งอยู่ตลอดด้านนี้ จะถามซื้อหลายรอบแล้ว
อ่ะกลับมากลับมาที่
ไม่ทัน
บี เอ็ม บี เอ็ม กัน
อ่านะฮะ
ก็ถ้าผู้ชมบอกเลยว่าสำหรับผู้ชมที่สาวกแบบชอบเล่นรถสเปคนอกที่ไม่เหมือนรถในไทยอะนะ
อ่า
คันนี้ก็ไม่ควรพลาดแล้วก็อยากได้รถที่ไม่ใช่รถจดประกอบอยากได้รถนำเข้าทางการแท้ๆคันนี้ก็ไม่ควรพลาดอยากได้รถที่ไมล์น้อยคันนี้ก็ได้อีก
ใช่ อ่า
สภาพแต่งสวยๆมาแล้วด้วยก็มันก็ใช่อีกอ่ะ
ใช่ขาดแค่ล้อนะแต่จริงๆถ้าเกิดจะวิ่งล้อนี้ก็ไม่น่าเกลียด
โอ้ โอ้ใช่เลย ใช่
นะครับ feel มันได้ อยากได้จัง
อืม
ทำไงดีพี่เบนซ์ เราต้องต่อสู้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอให้คุณผู้ชมก่อนนะสองสามวัน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้าซีรีส์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหก ไอ คันนี้
ครับผม
ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าอนาคตรถทรงนี้หน้าตาแบบนี้ผมบอกเลยราคามีแต่ขึ้นแน่นอน
อ่า ครับ ครับผม
นะครับสังเกตได้จาก แซด สาม ตัวคูเป้นะ
อ่าใช่ฮะ
จะคล้ายๆกัน
ครับผม
นะครับส่วนเจ้าซีรีส์วันคันนี้ต้องบอกว่าเมืองไทยมีไม่กี่คันย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้ Mega Moto จัดให้สภาพที่ไมล์วิ่งน้อยมากๆและประวัติดีเป็นรถทูตญี่ปุ่น
อ่าใช่ ครับ
เอาไปเท่าไหร่ดี
คันนี้นะเปิดราคา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
<laughs>
ในตลาดถ้ามีก็อยู่ห้าสิบกว่า
อ่ะ
ถ้ามีนะอยู่ห้าสิบกว่าห้าสิบปลาย
อ่ะ อ่ะ
ฟังแบบชัดๆ Mega Moto ให้ไปราคาที่
แต่เราไม่ขายไงห้าสิบกว่านะฮะ
อ่า ราคาที่คนอื่นเขาด่าแน่นอนเปิดไปเลย
นั่นน่ะสิเขาผมผมเปิดเขาก็ด่าผมดิ
อ่า
<laughs> เอาเป็นว่าผมให้คุณผู้ชมนะราคานี้มีที่นี่ที่เดียวแน่นอน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
โคตรถูก
ใช่ครับ
สี่ห้าเก้าได้ขับซีรีส์วันประวัติแบบนี้เลขไมล์น้อยแบบนี้
ครับ ครับ อ่า
สภาพแบบนี้มีชุดแต่งเลยด้วยผมบอกเลยชุดแต่งหาโคตรยาก
ใช่ครับผม
ชุดแต่งหายากมาก
อ่า
นะครับสี่ห้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ครับผมเริ่มต้นนะฮะดาวที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ